นี่ก็คือลุกไปล้างหน้าล้างตามาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมา แต่งหน้าไปพร้อมกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องหมอฟันไปด้วยนะคะว่า ระบบที่นี่มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย คืออยู่เนี่ยเราจ่ายประกันสุขภาพอยู่แล้วทุกเดือนใช่ไหมคะ แล้วเรื่องหมอฟันอ่ะมันก็ครอบคลุมอยู่ในประกันสุขภาพ เราก็ไปทำฟันได้อะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปทำได้เท่าไหร่ที่เราจะไม่เสียตังค์นะ แต่ว่าที่ผ่านมาไปทำก็คือ ยังไม่เคยเสียตังค่าอะไรเลยนะคะ จะพูดว่ายังไงก็ไม่ได้เนาะ เสียแต่ว่าเสียอะไรที่เราแบบว่า อยากได้เอ็กซ์ตร้าที่มันแบบดีกว่าปกติอะไรเงี้ย เออนะเราเสียเอง ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะว่าตอนแรกเลยที่เราจะหาหมอฟันอะ เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็คือเราก็อย่างเราอย่างเงี้ยเราอยู่ในเมืองที่มันไม่ใหญ่มากใช่ปะ เราก็ search ใน Google เลยว่า หมอฟันใกล้ฉันอะไรเงี้ย แล้วก็ ดูระยะทางว่า อันไหนใกล้สุดเนาะ เพราะว่าอย่างเมืองเราเนี่ยมันเดินไปได้ใช่ปะอันไหนใกล้สุดก็คือดีอะไรเงี้ย อ๋อ แล้วก็ตอนนั้นอ่ะ ก็เจออันนึง แล้วมันก็ไม่ได้ใกล้สุดหรอก แต่ว่ามันอยู่ในเมืองนี้เหมือนกัน แล้วตอนนี้ นี่ก็เข้าใจว่าที่เนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆ มันจะมีหมอฟันเยอะได้ยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม สรุปเมืองเนี้ยเมืองเล็กๆเนี่ยมีหมอฟันอยู่สามที่ เพิ่งมาเจอตอนหลังอีกสองที่นะ ก็งงๆกันว่า เป็นเมืองเล็กๆทำไมถึงมีหมอฟันเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย สรุปที่ที่เราเจอที่ที่เราเป็นหมอฟันของเราอะ คือที่ที่ไกลที่สุดต้องเดินนานที่สุด เพราะอย่างที่อื่นอะก็เดินประมาณ มีอันนึงเดินสามนาทีจากที่บ้าน อยู่ที่เดียวกับหมอบ้านของนี้ด้วยแต่ว่าตอนนั้นหาไม่เจอ ตอนแรกเลยหาไม่เจอก็เลยได้ที่แบบไกลหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ดีค่ะ หมอเขาน่ารักแล้วก็บริการดีอะไรเงี้ย พอเราไปถึงวันแรกใช่ปะเขาก็จะซักประวัตินู่นนี่นั่นก็ให้รอคิวอะแล้วเราก็ทำนัดไปใช่ไหม ซักประวัตินู่นนี่นั่นเขาก็ถามว่าเราเคยทำเอ็กซเรย์ฟันมาหรือยัง นี่บอกว่าไม่เคยเลย เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งมาอยู่เยอรมันได้ไม่นาน แล้วก็เพิ่งเคยมาหาหมอฟันครั้งแรกอะไรเงี้ย ครั้งแรกของที่เยอรมันอะ เออเขาก็พาไปเอ็กซเรย์ฟันทั้งหมดทั้งปากนะคะ เอ็กซเรย์ฟันเหมือนตอนคนจะจัดฟันอะ ก็เขาก็ดูว่ามีปัญหาตรงไหน ถ้าแบบฟันผุตรงไหนหรืออะไรเงี้ยเขาจะเห็นเลยในเอ็กซเรย์ซึ่งมันดีมากเลยนะแบบ รู้สึกว่าเขาตรวจละเอียดดีอะแบบไปถึงครั้งแรกก็มีการเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้เสียตังค์นะ ก็คือเขาตรวจเอง ตรวจให้เองอะไรเงี้ย แล้วก็พอพอเอ็กซเรย์แล้วเขาก็จะเห็นชัดเลยว่า ตรงไหนฟันผุตรงไหนฟันมีปัญหาอะไรเงี้ย เพราะว่า อย่าง อย่างเวลาไปหาหมอที่ไทยเงี้ยสมมติว่า ตรวจฟันประจำปี คือฟันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ตรวจฟันประจำปีอะไรเงี้ยเขาก็แค่ดูด้วยตาว่า มีตรงไหนผุไหมมีอะไรผุ มีปัญหาฟันตรงไหนบ้างไหมอะไรเงี้ย ซึ่ง การดูด้วยตามันก็จะไม่ละเอียดเท่ากับ เท่ากับการเอ็กซเรย์เนาะเพราะว่าอย่างหลาย ๆ ครั้งอะก็คือเราก็ให้หมอตรวจก่อนใช่ปะและไอ้ฟันตรงที่เราสงสัยว่าผุหมอก็ไม่เห็นหาไม่เจอ แล้วพอเราถามเขาว่า ตรงนี้ผุไหมหมายถึงหมอที่ไทยนะตรงนี้ผุไหมเขาก็เพิ่งมาดูแล้วก็แบบ แล้วก็แบบว่าอ๋อมันผุอะไรเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ที่เขาตรวจเองคือเขาไม่เห็น แต่ก็คือมันก็ยากสำหรับเขาเนาะที่แบบว่า คือช่องปากมันกว้างอะ ก็มีฟันหลายซี่อะไรเงี้ย การที่เขาจะให้ให้เขามาหาเองโดยที่ โดยที่เราไม่บอกอะไรเลยอะมันก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรใช่ปะว่าแบบจะเจอฟันผุได้ไงอะไรเงี้ย แต่ทีนี้มันดีตรงที่เขาเอ็กซเรย์เลยแล้วก็ แล้วก็ตรงไหนฟันผุเขาจะเห็นในเอ็กซเรย์เลยก็จบๆเนาะแล้วก็ เราก็ไปหาหมออยู่สองสามครั้งก็ไปอุดฟันไปอะไรเงี้ย เพราะว่าในเอ็กซเรย์มันก็มีเห็นเนาะว่ามีฟันผุฟันอะไรเงี้ยแต่ก็เหมือนเป็นเพิ่งเริ่มเริ่มอ่ะเพราะว่า เขาถามว่าเราจะใช้ยาชาไหม ตอนอุดฟันอะนะแต่อยู่ไทยไม่เคยมีหมอคนไหนถามเรื่องใช้ยาชาเลยนะอุดฟันก็แบบ เจ็บๆเลยอะของจริงเลยอะอุดฟันอะที่ไทยอะแต่ที่นี่ก็คือเขาถามก่อนว่าใช้ ยาชาไหมอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็บอกเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราไม่เคยใช้ยาชาเนาะ เพราะว่าอยู่ไทยเราแบบสดมาตลอดอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาว่าลองก่อน ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวบอกอะไรเงี้ย ก็คือสรุปก็คืออุดฟันสองครั้งสามครั้งที่ผ่านมาก็คือ ไม่ได้ใช้ยาชาเลย เพราะว่า มันเหมือนมันยังเป็นไม่เยอะแล้วเราก็แบบตอนเขาถามเราไม่ได้เสียวฟันขนาดนั้น เราก็เลยบอกเออไหวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายใช่ปะตั้งแต่ครั้งแรกที่เอ็กซเรย์อะไรก็คือไม่เสียเงิน ที่อุดฟันก็คือ คือเขาถามว่าเราจะใช้ วัสดุอุดฟันแบบไหน สีเดียวกับฟันหรือว่า หรือว่าเป็นแบบธรรมดาที่แบบว่าสีเงินเงินมั้งไม่รู้เหมือนกัน เขาถามว่าแบบสีเดียวกับฟันหรือไม่ไม่ใช่สีเดียวกับฟันอะไรเงี้ย แล้วเราเหมือนอุดซี่ตรงเนี้ย ที่ตรงอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าถ้ายิ้มอะถ้าไม่ซี่เดียวกับฟันเรากลัวจะเห็นเป็นดำๆ แล้วก็นึกออกปะความสวยงามก็สำคัญนึกออกปะทุกคนมันก็ ถ้ายิ้มออกมาแล้วฟันสีไม่เสมอกันก็ไม่สวยเราก็เลย เราก็เลยบอกว่าสีเดียวกับฟันเขาก็บอกว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มต้องจ่ายเองนะอะไรเงี้ย เราก็ถามเขาว่าเท่าไหร่ เขาบอกว่าประมาณยี่สิบถึงเจ็ดสิบยูโร แล้วเขาก็บอกอีกว่าของเราอ่ะไม่แพงหรอกเพราะว่าซี่เล็ก อืม ก็คือสรุปเสียไป ครั้งละประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามยูโรยูโรแถวๆเนี้ยก็คือไม่แพงก็ประมาณหกร้อยจ่ายได้ จ่ายเพื่อเพื่อเพิ่มคุณภาพเงี้ยแต่ถ้าใครแบบ เออไม่เป็นไรหรือว่าอุดซี่ข้างในอะไรเงี้ยแบบความสวยงามก็ไม่ไม่ได้สำคัญมากอะไรเงี้ย ก็อุดธรรมดาก็ไม่ได้ต้องเสียตังค์เลยอันนี้เราเลือกเองที่เราจะเสียเงินเนาะ ก็ผ่านไปเราก็บอกเขาว่าเราเสียวฟัน จริงๆบอกเขาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแหละว่าเราเสียวฟันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็ให้เหมือนยาสีฟันเหมือนคล้ายๆยาที่เอาไว้นวดตรงที่ เสียวฟันอะมาเอาไว้ทา ทาตรงที่เสียวฟันทุกวันทุกวันทุกวันลดอาการเสียวฟัน แล้วเขาก็นัดมาดูอีกอาทิตย์หนึ่ง อีกเดือนหนึ่ง ว่าดีขึ้นไหม อะไรเงี้ย เราก็บอกว่าก็ช่วยได้แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า ให้เราทำที่ครอบฟันเลยอ่ะคือปัญหาเนี่ยคือฟันข้างเนี้ยเราสึกฟันกรามอ่ะมันสึกเยอะเพราะว่าเราเคี้ยวข้าวข้างเดียวมาตลอดเพราะว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะจัดฟันเคยถอนฟันกรามข้างนี้ไป แล้วพอจัดฟันก็ มาดึงฟันเข้ามาใช่ปะ พอดึงฟันเข้ามาแล้วคนมันเคยชินอะเนาะว่าแบบ เคยเคี้ยวข้าวข้างเดียวมาอะไรเงี้ย มันก็ยังเคี้ยวข้าวข้างเดียวอยู่แต่ว่าก็แบบเออมาสลับมาเคี้ยวข้างนี้บ้างนู่นนั่นอะไรเงี้ยแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเคี้ยวข้างนี้ แล้วพอเราใช้ชีวิตมันนานๆอะกินเยอะด้วยอะไรด้วยเนาะ มันก็ฟันมันก็สึกอะแล้วพอมันสึกถึงระดับหนึ่งก็จะเสียวฟันเนาะ รู้สึกไม่ดีอะเออแล้วก็บอกเขาว่ายังไม่ดีขึ้นเลยเสียวฟันอยู่อะไรเงี้ย เขาก็นัดไปทำที่ครอบฟันที่แรกจะได้บนล่างด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้ เราสารแนไปบอกเขาว่าเรามี รีเทนเนอร์จากไทยมาอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่างั้นก็ทำแต่ข้างล่างแล้วก็ข้างบนก็ใส่รีเทนเนอร์ปกติไปแทน ใช่ป่ะเพราะว่ามีอันนึงที่กันอยู่แล้วมันก็ฟันก็ไม่สบกันอยู่แล้วตอนที่เรากัดนอนอ๋อแล้วก็มีปัญหานอนกัดฟันอีก มันก็ยิ่งทำให้ฟันสึกใช่ไหม เออแต่ก็นั่นแหละ ก็เขาก็ทำที่ครอบฟันให้อะไรให้เรียบร้อย ทีแรกเราก็กังวลว่าจะเสียตังค์หรือเปล่าเราก็ถามเขาหลายครั้งว่าเสียตังค์ไหมเสียตังค์ไหมอะไรเขาบอกไม่เสีย เออประกันสุขภาพจ่ายอะไรเงี้ยเราก็ว่ามันโอเคนะระบบสุขภาพที่นี่แล้วก็วันนี้ ไม่ใช่วันนี้หรอก จริงๆเขานัดเราตั้งแต่ตอนมกราแล้วว่าให้ไปเช็คไอ้ที่ข้อฟันอีกรอบนึง เพราะว่า เพราะว่าฟันเราก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วใช่ปะก็เหมือนนัดมาอีกทีสามเดือนแล้วก็มาเช็ค ที่ข้อฟันว่าเออมันดีไหมมันพอดีไหมอะไรเงี้ย เคยไปเช็คมาแล้วครั้งหนึ่งก็คือไม่มีปัญหาอะไรแต่ตอนนั้นไม่เจอหมอ เจอแต่ผู้ช่วยเขาก็ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมล่ะ นี่ก็บอกไม่มีมาเช็คเฉยๆแล้วหมอเหมือนไม่เข้าพอดีเขาก็เลยบอกว่างั้นก็กลับบ้านได้แล้วค่อยมาใหม่ ก็คือสรุปของนัดเดือนมกราแต่เราลืมนัด ลืมแบบลืมสนิทไปเลย ลืมแบบเกิดมาเหมือนไม่เคยนัดอะ ไม่มีอยู่ในหัวเลยอะไรเงี้ย เออ นี่ก็เลย โทรไปทำนัดกับเขาเดือนกุมภา ว่าขอทำนัดหน่อยที่จะไปเช็ค ไอ้ที่ใส่ฟันอะ เขาบอกว่าก็คุณมีนัดเดือน คุณมีนัดเดือนมกราแล้วไงทำไมคุณไม่มา เขาบอกว่าอย่างงี้ เราก็บอกว่ามีหรอแบบลืมไปเลยแล้วขอโทษเขาอะไรเงี้ย ขอโทษเขาแล้วก็ แล้วก็ขอนัดใหม่ ขอทำนัดใหม่ บอกเขาขอทำนัดใหม่ได้ไหมเดือน เดือน เดือนเนี้ย เดือนกุมภาเขาบอกว่ามันเต็มเขาให้ทำต้นเดือน ต้นเดือนมีนา แต่ว่าเราเลื่อนนัดไปรอบนึงเนาะ เพราะว่าเราโดนให้ขึ้นเวรดึก ก็เลยเนี่ยได้มานัดวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปหาหมอเนาะ ก็เดี๋ยวแต่งหน้าแต่งตัวเนาะ แล้วก็ไปดูกันว่าที่คลินิกแบบบรรยากาศเป็นยังไงบ้างอะไรนะคะ วันนี้อยากขอเขาขูดหินปูนด้วยไม่รู้เขาจะขูดให้หรือเปล่าหรือว่าเขาจะเช็คเฉยๆ แต่ตอนที่ทำนัดเราบอกเขาแล้วว่าอยากขูดหินปูนอะไรเงี้ย แล้วก็อยากคุยกับเขาเรื่องทำรีเทนเนอร์ติดแน่นอะ เพราะว่าเรามีปัญหาฟันหน้าห่าง ฟันหน้ามันห่างตลอดเลยอะขนาดแบบอย่างสมมุติว่าวันนี้ตอนคืนเราใส่รีเทนเนอร์ใช่ปะ พอผ่านไปสักครึ่งวันเนี่ย ฟันมันเริ่มห่าง มันก็ ไม่ดีอะไม่อยากให้มันห่าง ฟันหน้าอย่างเงี้ยฟันสองซี่หน้ามันชอบห่าง ก็เดี๋ยวจะถามเขาวันนี้เนาะว่าทำยึดติดได้ไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะหารูปไปให้เขาดู คือเขาไม่ใช่คลินิกจัดฟันอะ ไม่รู้ว่าเขาจะรับทำให้หรือเปล่า ถ้าเขาทำให้อาจจะต้องอาจจะต้องจ่ายเงินเอง เพราะว่ามันเป็นเรื่องเพื่อความสวยงามเนาะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ธุระกงการของเขาที่เขาจะต้องมาทำอะ เออ แต่ก็คงคิดว่าไม่เยอะมากหรอกมั้ง เดี๋ยวไปดูกัน เวลาไปหาหมอฟันนะคะ ก็จะทาแค่ลิปกลอสพอ เพราะว่า เดี๋ยวมันเลอะเทอะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ลุกไปหาหมอฟันวันนี้นะคะ ทีแรกว่าจะลอนผมด้วยแต่ว่าวันนี้ฝนตกไม่ลอนดีกว่า เพราะว่าลอนไปสุดท้ายมันก็คลายเนาะ อากาศมันชื้นเกิน
Heißt genau kurz, ne? Genau.
Ich bin vorsichtig, wenn irgendwas wehtut, Arm heben, okay? Gut, das war's schon, war nicht viel.
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านสักพักแล้วนะคะ ก็ทำผมทำเพิ่มเนาะ เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ ก็คือที่ไปทำฟันมาวันนี้ก็คือคุยกับหมอนะคะว่า เออเรา เราอยากทำอะไรบ้างเนี่ยก็บอกเขาใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้ก็ขูดหินปูน แต่ว่าที่นี่ขูดหินปูนหมอไม่ได้เป็นคนทำให้นะ ผู้ช่วยเป็นคนทำให้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะของเรามันน้อยด้วยหรือเปล่าเขาเลยให้ผู้ช่วยทำนะคะ ก็คือผู้ช่วยทำแป๊บเดียวเองประมาณ สิบห้าวิอ่ะเขาขูดข้างล่างข้างล่างเขาก็บอกว่าเออของเธอมีไม่เยอะก็คือจบใช่ปะแล้วเขาก็เช็คไอ้ที่การกัดฟันของเราอ่ะแล้วหมอก็บอกว่าเออเหมือนให้เราทำความสะอาดยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนมันมีคราบเหมือนยาสีฟันอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ให้ใช้ยาสีฟันแปรงให้ใช้ให้ล้างด้วยน้ำเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ถามเขา คือเรามีปัญหาว่าฟันเราอะสองซี่หน้าเนี่ย มันชอบห่างออกจากกันเราก็เลยถามเขาเรื่องทำ retainer แบบยึดติดเขาบอกว่าเขาถามหมอให้แล้วหมอก็บอกว่าเออทำอย่างน้อยต้องทำสี่ซี่ขึ้นไปก็เท่ากับว่าเออซี่ละห้าสิบยูโรสี่ซี่ขึ้นไปก็เท่ากับว่าสองร้อยยูโรโดยประมาณใช่ป่ะแต่ราคาที่ไทยมันอยู่ที่ประมาณสองร้อยเอ้ยสองพันถึงห้าพันบาท แต่ว่าที่เนี่ยอย่างสองพันยูโรก็ประมาณเจ็ดพันกว่าบาทแต่กลัวกลับไปทำที่ไทยแล้วแล้วเดี๋ยวเหมือน หมอที่นี่เขาจะไม่รับดูแลเราเป็นคนไข้ต่ออะไรเงี้ยเพราะว่า เราไปหาหมอที่อื่นมาเงี้ยเหมือนเขาก็ไม่รู้ว่าทำมามีคุณภาพไหมนู่นนี่นั่นกลัวจะมีปัญหาก็ คิดไปคิดมาก็คงทำที่เขานี่แหละเออสุดท้ายแต่ว่าอันนี้เราต้องจ่ายเงินเองเนาะเพราะว่ามันเป็นบริการเสริมที่เราแบบต้องการเองทั้งๆที่สุขภาพฟันเราดีอะไรเงี้ยฟันเราก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแต่ว่าเออเราอยากทำเองนั่นแหละเพราะว่าเพื่อความสวยงามเนาะแล้วก็เราคิดอยู่เพราะว่าเหมือนพอทำอย่างนั้นมามันจะมีติดข้างในแล้วก็มันจะมีลวดติดกันสี่ซี่หน้าอะไรเงี้ยกลัวมันจะแปรงฟันยากดูแลยากอะไรเงี้ยก็คิดก่อนแล้วก็ว่ามันแพงไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอคิดดูอีกทีนึงก็คือสรุปการรักษาฟันที่นี่นะคะก็คือทำฟรีทุกอย่างที่เป็นบริการพื้นฐานนะคะวันนี้ขูดหินปูนก็ไม่เสียเงินแล้วก็ไอ้ที่ทำที่ครอบฟันที่เราเล่าให้ฟังอ่ะก็คือไม่เสียเงินเหมือนกัน ตั้งแต่ทำมาคือไม่เสียเงินเลยอะไรบริการพื้นฐานอะยกเว้นพวกอะไรที่เราอยากทำเสริมอะไรเงี้ยค่ะก็เสียเงินเองเนาะแล้วก็เข้าถึงง่ายทำนัดแล้วก็ไปทำรอไม่นานแล้วนี้รอแค่ ไม่ได้รอเลยด้วยซ้ำ เขาให้ใส่แมสแล้วเราเดินออกมาขอแมสเขาแล้วก็อยากเอาเสื้อแจ็คเก็ตแขวนพอแจ็คเก็ตแขวนหันมาปุ๊บเขาบอกว่าให้เข้าห้องได้เลยก็เท่ากับว่า ยังไม่ได้รอเลยเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยไม่ต้องเสียเงินแล้วก็อาจจะไปเช็คฟันทุกหกเดือนอะไรเงี้ยค่ะเวลาไปหาหมอฟันนะให้เราขอสมุดแบบนี้มาด้วยนะคะอันนี้เรายังไม่ได้กรอกข้อมูลข้างหน้าเนาะเขาจะเขียนว่าเราไปหาหมอ วันไหนวันไหนปีทุกปีไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไปต่อเนื่องห้าปีเราจะได้ส่วนลดห้าปีหรือสิบปีอะไรเงี้ยเราจะได้ส่วนลดตอนที่ฟันเรามีปัญหาพวกต้องทำฟันปลอมต้องครอบฟันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราจะได้ส่วนลดจากตรงนี้นะคะ มากที่สุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอะไรที่เราเหมือนเราต้องจ่ายตังเองอะไรเงี้ยเราก็จะได้ส่วนลดนะคะถ้าเกิดมีสมุดอันนี้ถ้าเกิดใครไปหาหมอฟันเป็นประจำอยู่แล้วก็ให้ขอสมุดแบบนี้มาด้วยนะคะเป็นโบนัสเฮฟอย่าลืมขอกันนะก็คลิปทำฟันก็มีประมาณนี้นะคะไว้ติดตามคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย